กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ คลิปนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอตแลนติสอารยธรรมในตำนานที่ยังคงเป็นเรื่องราวที่สร้างความตื่นเต้นและสงสัยใคร่รู้ให้แก่ผู้คนทั่วโลก ในความเป็นจริงก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีเกาะขนาดใหญ่ซึ่งจมลงใต้ทะเลจริงๆและก็อาจจะตีความได้ว่าแอตแลนติสอาจจะมีอยู่จริงบางทีเรื่องเล่าของเพลโตอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าก็เป็นได้ครับแต่ว่าแอตแลนติสอยู่ที่ไหนล่ะที่ผ่านมานักโบราณคดีนักวิทยาศาสตร์และหลายฝ่ายต่างก็มีคำถามเดียวกันการตามหาแอตแลนติสนั้นยากลำบากขนาดไหนกันที่ผ่านมาเพลโตก็ได้บอกถึงรายละเอียดของแอตแลนติสอยู่แล้วสิ่งที่ต้องทำก็แค่หาสถานที่ตามที่เพลโตได้บันทึกไว้เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแต่เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับตามบันทึกนั้นแอตแลนติสนั้นอยู่บนเกาะขนาดใหญ่พอๆกับทวีปหนึ่งเลยทีเดียวและนักโบราณคดีก็ต้องหาหลักฐานว่าเคยมีผู้คนที่มั่งคั่งเคยอาศัยอยู่บนดินแดนนั้น จำเป็นจะต้องหาหลักฐานทางโบราณคดีทั้งเครื่องเรือนต่างๆงานศิลปะต่างๆซึ่งสิ่งของเหล่านี้ก็มีอยู่ในบันทึกของเพลโตชาวแอตแลนติสนั้นจะต้องรู้วิธีการทำสิ่งของจากเหล็กเนื่องจากเพลโตได้บรรยายว่ามีการตกแต่งผนังของบ้านชาวแอตแลนติสด้วยโลหะมีค่าอีกทั้งนักโบราณคดีก็จำเป็นต้องหาวิหารตามที่เพลโตบรรยายแต่นอกจากนั้นเพลโตยังบรรยายว่าแอตแลนติสมีระบบการจัดการพื้นที่เป็นรูปวงแหวนมีการแบ่งพื้นที่ระหว่างพื้นดินกับผิวน้ำเรียงกันอยู่ภายในอีกทั้งเกาะแอตแลนติสยังต้องมีที่ราบสำหรับเพาะปลูกรวมถึงภูเขา และตามบันทึกของเพลโตผู้คนที่อาศัยอยู่ในดินแดนกรีซและเอเธนยังจะต้องเดินทางถึงแอตแลนติสได้อย่างสะดวกดังนั้นแอตแลนติสจะต้องอยู่ในระยะที่สามารถเดินเรือจากเอเธนได้และเพลโตยังกล่าวอีกว่าแอตแลนติสนั้นอยู่ใกล้กับเสาหินแห่งเฮอร์คิวลิสซึ่งเป็นแนวภูเขาหินตั้งอยู่สองข้างของช่องแคบยิบรอลตาและแอตแลนติสก็จมลงสู่ก้นทะเลเมื่อราว 9,600 ปีก่อนคริสตกาลที่ผ่านมาหลายคนก็คิดว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือหาดินแดนสักแห่งที่ใกล้เคียงกับที่เพลโตบรรยายมากที่สุดซึ่งนักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ต่างก็พยายามทำมาตลอดมีการตามหาทั้งบนบกและใต้ทะเลหากว่าแอตแลนติสยังคงจมอยู่ก้นมหาสมุทรก็คงจะถูกปกคลุมด้วยโคลนและทรายจำนวนมากแต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็อาจจะหาทางลงสู่ก้นมหาสมุทรเพื่อตามหาซากเมืองที่สาบสูญแห่งนี้ได้หากพิจารณาดีๆการออกตามหาแอตแลนติสอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้ในทีแรกคำบรรยายของเพลโตก็สามารถตีความได้ถึงหลายสถานที่และที่ผ่านมาก็มีการคาดเดาถึงสถานที่ตั้งของแอตแลนติสไปต่างๆนานา ในสมัยศตวรรษที่ 17 โอลาว รุดเบก นักวิทยาศาสตร์และนักเขียนชาวสวีเดน ได้ให้ความสนใจในเรื่องตำนานของแอตแลนติส และได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับแอตแลนติส เป็นหนังสือชุดที่มีชื่อว่าแอตแลนติกา รุดเบกมั่นใจว่าซากเมืองแอตแลนติสนั้นอยู่ในสวีเดน โดยรุดเบกได้สำรวจในบริเวณหมู่บ้านที่ชื่อว่าโออัปซาลาโดยรุดเบกได้ทำการขุดสำรวจเนินดินโบราณที่มนุษย์โบราณใช้เป็นจุดที่ฝังศพคนตาย จากการขุดสำรวจรุดเบกพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่มีส่วนสูงมากกว่ามนุษย์ปกติ และรุดเบกก็ฟันธงทันทีว่านี่คือโครงกระดูกของชาวแอตแลนติส และบริเวณนี้ก็คือที่ตั้งของศูนย์กลางอาณาจักรแอตแลนติส แต่ปัญหาก็คือสวีเดนนั้นอยู่ห่างจากกรีซและเอเธนกว่า 3,000 กิโลเมตร แต่ตามบันทึกของเพลโต แอตแลนติสจะต้องอยู่ไม่ไกลจากกรีซและเอเธน แต่ถึงอย่างนั้นรุดเบกก็มั่นใจว่าจุดนี้คือแอตแลนติส แม้แต่ตอนที่รุดเบกเสียชีวิตในปีค.ศ. 1702 พุทธศักราช 2245 ก็ยังคงเชื่อเช่นนั้น กว่า 300 ปีต่อมาในยุค 70 พ.ศ. 2513 ถึง 2522 ชาญเบอร์ลิส นักเขียนชาวอเมริกัน ได้กล่าวว่าตนเชื่อว่าแอตแลนติสคือทวีปที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งเบอร์มิวดา ซึ่งเบอร์มิวดาก็คือเกาะขนาดใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของชายฝั่งสหรัฐอเมริกา ห่างออกไปประมาณ 1,000 กิโลเมตร เบอร์ลิสเขียนว่าตนนั้นเชื่อว่าแอตแลนติสนั้นจมหายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ซึ่งน่าจะเป็นผลจากพลังงานลึกลับบางอย่างในบริเวณนั้น หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาทฤษฎีของเบอร์ลิสและจากการสำรวจก็พบกับแนวหินใต้ทะเลในบริเวณที่จุดเบอร์ลิสบอก มีลักษณะเป็นเหมือนกำแพงที่มนุษย์สร้างขึ้น หากแต่ในภายหลังนักวิทยาศาสตร์ก็ได้กล่าวว่าแนวหินนี้เป็นแนวหินที่เกิดตามธรรมชาติเท่านั้น บางคนก็เชื่อว่าแอตแลนติสนั้นจมอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งในแอนตาร์กติกา ซึ่งอยู่ห่างเอเธนเป็นหมื่นกิโลเมตร แต่คนที่เชื่อในทฤษฎีนี้ก็เรียกทฤษฎีนี้ว่า Earth Crust Displacement ทฤษฎีนี้เชื่อว่าในบางครั้งเปลือกโลกชั้นนอกก็มีการเคลื่อนที่ทำให้ทวีปและแผ่นดินต่างๆเคลื่อนไปยังจุดอื่นๆ ซึ่งก็เชื่อว่าแอตแลนติสก็ประสบภาวะนี้เช่นกัน และหลายคนก็คิดว่าแอนตาร์กติกาก็ไม่ใช่ว่าจะหนาวตลอด โดยมีทฤษฎีว่าเมื่อ 9,600 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แอตแลนติสล่มสลาย เชื่อว่าในเวลานั้นแอนตาร์กติกานั้นมีอากาศอบอุ่นร้อนชื้น หากแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมาโต้แย้ง โดยกล่าวว่าในช่วงเวลาหนึ่งแอนตาร์กติกามีภูมิอากาศร้อนชื้นจริง หากแต่นั่นเป็นเมื่อ 90 ล้านปีที่แล้ว ตามทฤษฎีนี้กล่าวว่าแผ่นดินไหวที่ทำให้แอตแลนติสล่มสลายตามบันทึกของเพลโต อันที่จริงแผ่นดินไหวนั้นคือการสั่นสะเทือนของการเคลื่อนไหวของเปลือกโลก และเชื่อว่าแอตแลนติสก็เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์นี้ มีการเคลื่อนที่ไปยังแอนตาร์กติกา และซากเมืองแอตแลนติสก็จมอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง ไม่มีใครตอบได้แน่ชัดว่าแอตแลนติสนั้นอยู่ในสวีเดนหรือแอนตาร์กติกาหรือบางทีอาจจะอยู่ใต้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแต่ก็ยังมีทฤษฎีอื่นๆที่ชี้ว่าแอตแลนติสนั้นอยู่ในจุดที่อื่นที่ใกล้กับเอเธนและใกล้เคียงคำบรรยายของเพลโต มอนตาเป็นเกาะบนทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เกาะแห่งนี้เป็นดินแดนที่สงบเต็มไปด้วยตึกที่มีสถาปัตยกรรมแบบเก่ารวมทั้งชายหาดที่สวยงามและคนที่สนใจเรื่องของแอตแลนติสก็คิดว่าบางทีสถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นที่ตั้งของแอตแลนติส มอนตานั้นมีหลายๆอย่างตรงตามที่เพลโตบรรยายทั้งมีระยะทางไม่ไกลจากเอเธนกรีซเป็นดินแดนที่เป็นเกาะเต็มไปด้วยซากอารยธรรมโบราณรวมทั้งวิหารต่างๆซากเมืองจำนวนมากก็จมอยู่ใต้น้ำเช่นเดียวกับที่หลายคนเชื่อว่าเมืองแอตแลนติสจมอยู่ใต้ทะเล ดูเหมือนว่าดินแดนนี้จะตรงตามที่เพลโตบรรยายอย่างมากยกเว้นข้อหนึ่งมอนตาไม่มีภูเขาหากแต่ตามบันทึกของเพลโตแอตแลนติสมีภูเขานอกจากนั้นมอนตายังไม่มีพื้นที่ราบกว้างใหญ่ต่างจากคำบรรยายของแอตแลนติสดังนั้นมอนตาก็ไม่ตรงทั้งหมดบางทีอาจจะมีสถานที่ซึ่งตรงตามที่เพลโตบันทึกทั้งหมดซึ่งหนึ่งในสถานที่นั้นก็คือที่ราบบริเวณซูดมาซาในโมร็อกโกในยุค 2000 หรือพ.ศ. 2543 ถึง 2552 ไมเคิล ฮับเนอร์ โปรแกรมเมอร์จากเยอรมนีได้ทำ list รายการรายละเอียดเกี่ยวกับแอตแลนติสที่เพลโตได้บันทึกไว้ก่อนจะนำรายละเอียดจำนวน 50 ข้อนั้นไปเข้าโปรแกรมคำนวณเช็คดูว่ามีสถานที่ใดซึ่งตรงมีคุณลักษณะครบทุกข้อซึ่งผลที่ได้ออกมานั้นซูสมาซาในโมร็อกโกแต่ก็มีปัญหาอยู่หนึ่งข้อนั่นก็คือแอตแลนติสนั้นเป็นเกาะล้อมรอบด้วยน้ำแต่ซูสมาซาเป็นที่ราบแห้งแล้งแทบจะไม่มีน้ำเลยอีกทั้งยังไม่พบซากโบราณวัตถุหรือซากเมืองในบริเวณนี้เลยอีกจุดที่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแอตแลนติสและยังพบซากเมืองโบราณก็คือบริเวณที่เรียกว่าตาเตสโซสในสเปนซึ่งสถานที่นี้ตรงตามคุณลักษณะของแอตแลนติสหลายข้อ ชาวตาเตสโซสนั้นมีฐานะมั่งคั่งหากแต่อารยธรรมของตาเตสโซสก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยบริเวณรอบๆตาเตสโซสนั้นก็เคยเกิดแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์หลายครั้งและสภาพภูมิศาสตร์ก็ค่อนข้างตรงกับแอตแลนติสหากแต่ก็ไม่ได้ครบทุกข้อ ข้อที่ไม่ตรงมากที่สุดคือบริเวณชายฝั่งสเปนใกล้ๆกับตาเตสโซสไม่ได้มีสภาพเป็นเกาะและบริเวณนั้นก็ไม่มีเกาะอยู่เลยแต่จากบันทึกของเพลโตแอตแลนติสนั้นเป็นเกาะดังนั้นหากแอตแลนติสไม่ได้อยู่ที่แอนตาร์กติกาสวีเดนมอนตาสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาโมร็อกโกหรือนอกชายฝั่งสเปนดังนั้นก็มาถึงคำถามสำคัญแอตแลนติสมีอยู่จริงหรือ เราลองมาวิเคราะห์กันในยุคสำริดเมื่อราว 3,300 ถึง 1,200 ปีก่อนคริสตกาลได้มีกลุ่มคนที่เรียกว่าชาวไมนวนได้อาศัยอยู่บนเกาะซันโตรินีซึ่งในปัจจุบันอยู่ที่กรีซชาวไมนวนนั้นมีฐานะร่ำรวยเมืองหลวงของชาวไมนวนคือเมืองแอโครเทียรีและเต็มไปด้วยตึกสูง 2-3 ชั้นมีการตกแต่งจิตรกรรมฝาผนังและยังมีวังที่มีขนาดใหญ่ชาวไมนวนนั้นมีเรือหลายลำที่ใช้ในการเดินทางไปค้าขายกับดินแดนอื่นอีกทั้งบนเกาะก็มีที่ราบสำหรับเพาะปลูกมีแนวหินเป็นวงกลมชั้นๆรอบเกาะมีคลองตัดตรงกลางอีกทั้งยังมีภูเขาไฟอีกด้วยต่อมาเมื่อราว 1,500 ปีก่อนคริสตกาลภูเขาไฟได้เริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งเริ่มปล่อยควันออกมาก่อนที่ในวันหนึ่งฝุ่นผงจำนวนมหาศาลก็ได้ออกมาจากปล่องภูเขาไฟปกคลุมแสงอาทิตย์จนกลางวันกลายเป็นกลางคืนจากนั้นภูเขาไฟก็ค่อยๆทรุดตัวและทำให้พื้นดินรอบๆทรุดตัวและไหลลงสู่ทะเลตามมาด้วยคลื่นยักษ์ที่ซัดทำลายทุกอย่างจากเหตุการณ์นี้ชาวไมนวนได้สูญสลายเมืองที่สวยงามของไมนวนก็ได้สลายไปด้วยเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์สงบก็ยังมีพื้นดินบางส่วนที่ยังไม่จมและเมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มมีต้นไม้ขึ้นสัตว์ต่างๆก็ได้เข้ามาอาศัยตามมาด้วยผู้คนที่เข้ามาตั้งรกรากและทำการเพาะปลูกจากนั้นเป็นเวลากว่า 3,000 ปีแอโครเทียรีก็อยู่อย่างสงบแต่เมื่อถึงปลายศตวรรษที่ 19 คนงานเหมืองบนเกาะก็ได้ค้นพบโบราณวัตถุทำให้นักโบราณคดีเข้ามาตรวจสอบและก็พบซากอาคารศิลปะและโบราณวัตถุอีกจำนวนมากและเมื่อมีการขุดพบซากเมืองแอโครเทียรีในปีค.ศ. 1967 หรือพ.ศ. 2510 หลายคนก็คิดว่านี่อาจจะเป็นแอตแลนติสที่กำลังตามหา แต่ปัญหาก็ยังคงมีอยู่แอโครเทียรีนั้นอยู่ห่างออกไปจาก location ที่เพลโตบรรยายไว้กว่า 2,000 กิโลเมตร อีกทั้งเพลโตยังบรรยายว่าแอตแลนติสนั้นมีพื้นที่ราบขนาดใหญ่สำหรับเพาะปลูกและคลองที่เรือแล่นผ่านก็มีระยะทางยาวนับพันกิโลเมตรอีกทั้งแอตแลนติสยังสาบสูญไปเมื่อราว 9,600 ปีก่อนคริสตกาลหากตัวเลขเหล่านี้เป็นจริงซันโตรินีก็ไม่น่าใช่ที่ตั้งของแอตแลนติสเนื่องจากเกาะนี้มีขนาดเล็กเกินไปและการระเบิดของภูเขาไฟก็เกิดขึ้นเมื่อราว 1,500 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเท่ากับ 8,000 ปีหลังจากที่แอตแลนติสล่มสลายตามคำบรรยายของเพลโต ในยุค 60 พ.ศ. 2503 ถึง 2512 นักวิทยาศาสตร์ชาวกรีกที่ชื่อแอนเจลอส กาลาโนปูลอสได้เขียนบันทึกว่าตนนั้นเชื่อว่าเมื่อมีการแปลข้อเขียนของเพลโตได้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมีคนตีความหมายสัญลักษณ์ผิดจากสัญลักษณ์ 100 กลายเป็น 1,000 นั่นเท่ากับว่าปีต่างๆที่เพลโตบันทึกไว้จะนานกว่าความเป็นจริงมากและขนาดของพื้นที่ต่างๆก็ใหญ่กว่าความเป็นจริงและเท่ากับว่าในความเป็นจริงแอตแลนติสได้ล่มสลายเมื่อ 1,500 ถึง 1,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ภูเขาไฟบนซันโตรินีระเบิดและทำลายอารยธรรมไมนวนส่วนเรื่องของเสาหินแห่งเฮอร์คิวลิสและช่องแคบยิบรอลตานั่นก็ไม่ใช่ปัญหากาลาโนปูลอสคิดว่าบางทีเพลโตอาจจะหมายถึงแนวหินอื่นซึ่งอาจจะอยู่คนละทวีปกันเลยก็ได้กาลาโนปูลอสเชื่อว่าแอตแลนติสนั้นอยู่บนซันโตรินีส่วนรุกเบกก็เชื่อว่าแอตแลนติสอยู่ในสวีเดนทางด้านเบอร์ลิสก็คิดว่าแอตแลนติสอยู่ใต้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหากแต่ทฤษฎีเหล่านี้ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเลขใหม่ทั้งหมดหรือไม่ก็ต้องข้ามข้อมูลของเพลโตไปบางข้อไม่อย่างนั้นก็อาจจะไม่สามารถสรุปความได้เลยและเรื่องราวของแอตแลนติสก็ยังเป็นที่เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้และปรากฏในสื่อต่างๆมากมายบางทีเรื่องราวของแอตแลนติสอาจจะมีอยู่จริงในอดีตอาจจะเคยมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองมากก่อนจะสาบสูญไปหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องจากจินตนาการที่เอาเหตุการณ์ต่างๆมาโยงกันก็เป็นได้บางทีคำตอบของเรื่องนี้อาจจะอยู่ที่อนาคตและเวลานี่คือเรื่องราวทั้งหมดของแอตแลนติสอารยธรรมปริศนาในตำนานขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com ครับ